สรุปให้พอดแคสต์ที่จะมาสรุปหนังสือให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายๆ โดยเพจสรุปให้ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สรุปให้พอดแคสต์นะคะสำหรับพอดแคสต์ในตอนนี้มิ้นจะมาสรุปหนังสือที่ชื่อว่า ภาวะผู้นำ5ระดับ Five Levels of Leadership หนังสือ The Five Levels of Leadership นะคะ หรือว่าภาวะผู้นำ5ระดับเนี่ย เป็นผลงานทางความคิดและก็การสั่งสมประสบการณ์การสอนเรื่องภาวะผู้นำที่ยาวนานมามากกว่า 30 ปีของจอห์นซีหรือว่าผู้เขียนหนังสือเล่มนี้นะคะ คุณจอห์นซีเนี่ยได้นำเสนอภาพรวมทั้งหมดของเรื่องภาวะผู้นำตั้งแต่เริ่มต้น จนถึงการเป็นผู้นำที่สมบูรณ์แบบนะคะ และเขาก็ยังแบ่งภาวะผู้นำออกเป็นระดับต่างๆ เพื่อให้เราคนที่อ่านเนี่ยได้เห็นขั้นตอนการเปลี่ยนแปลงและหัวใจสำคัญของภาวะผู้นำแต่ละระดับนะคะ และแนวคิดเรื่องภาวะผู้นำ5ระดับเนี่ยยังได้มีการนำไปใช้อบรมผู้นำองค์กรทุกขนาดและทุกรูปแบบมาแล้วทั่วโลกเนาะ ตั้งแต่ธุรกิจขนาดเล็กไปจนถึง Microsoft ตลอดจนประเทศต่างๆทั่วโลกมามากกว่า 120 ประเทศนะคะ มาเริ่มที่ระดับแรกกันเลยนะคะ คือระดับตำแหน่งผู้คนยอมทำตามเพราะความจำเป็นค่ะ ข้อดีก็คือหัวหน้าเนี่ยจะเชื่อใจเรามีอำนาจเป็นโอกาสที่สร้างความเปลี่ยนแปลง ส่วนข้อเสียเนี่ย มักจะไม่ใส่ใจผู้อื่น มักทำให้ตัวเองดูเป็นคนสำคัญ และจะได้รับความทุ่มเทจากผู้อื่นเพียงน้อยนิดค่ะ เพราะฉะนั้นภาวะผู้นำที่แท้จริงเนี่ยจะไม่เกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งนะคะ คือต่อให้คุณจะมีตำแหน่งเป็นผู้นำมากเท่าไหร่ แต่ว่า บางคนที่เขาไม่ได้เป็นผู้นำเนี่ยเขาอาจจะมีภาวะที่เป็นผู้นำที่สามารถนำคนอื่นมากกว่าคนที่เป็นผู้นำด้วยซ้ำไปค่ะ ส่วนสิ่งที่ควรจะทำและความเชื่อที่ควรมีนะคะ คือเลิกใช้ตำแหน่งกดดันผู้อื่นเข้าหา ลูกน้องหัวหน้า ดึงผู้อื่นเข้ามามีส่วนร่วม ไม่ตั้งเป้าหมายแค่ตำแหน่ง คนเนี่ยจะมีค่ามากกว่าตำแหน่ง และยอมรับว่าตัวเองไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะคะ เพราะว่าความสำคัญเนี่ยมักจะสำคัญกว่าตำแหน่งเสมอนะคะ คือต่อให้คุณจะเป็นหัวหน้าหรือคุณจะเป็นลูกน้องเนี่ย การที่คุณมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน เจ้านาย ลูกน้องทุกคนเนี่ย มันจะทำให้คุณทำงานได้อย่างมีความสุขและคนอื่นก็จะทำตามคุณหรือว่าเชื่อในสิ่งที่คุณสั่งสอนเขาได้มาจากใจค่ะ ระดับที่2ค่ะ การยอมรับเนี่ยคือมีข้อดีก็คือเราสามารถทำงานสนุกขึ้น ผู้คนกระตือรือร้น ผู้คนกล้าเข้าหา ส่วนข้อเสียก็คืออาจจะถูกมองว่าอ่อนแอ อาจถูกเอาเปรียบ คนไฟแรงอาจจะรู้สึกอึดอัดได้ ฉะนั้นการเป็นผู้นำใครเนี่ยมันไม่ได้ฉะนั้นเนี่ยค่ะคุณเนี่ยจะเป็นผู้นำใครไม่ได้จนกว่าจะ ชื่นชอบบุคคลเหล่านั้นค่ะสรุปง่ายๆก็คือการที่เราจะเป็นผู้นำใครนะคะเราจะต้องชื่นชอบคนที่เรากำลังจะนำก่อนเพราะถ้าเราไม่ชอบเขามันก็จะยากที่เราจะไปนำเขาอะค่ะเราจะนำเขาด้วยอคติด้วยอารมณ์เสียต่างๆมันจะมีแต่ผลเสียนะคะส่วนสิ่งที่ควรทำและความเชื่อที่ควรมีคือพูดตรงไปตรงมาแต่ว่าเอาใจใส่ช่วยเหลือนะคะความสัมพันธ์ต้องใช้เวลาสร้างเป็นผู้ให้กำลังใจของทีมรักตัวเองยอมรับในสิ่งที่มีเป็นคนแบบไหนก็ดึงดูดคนแบบนั้น การรู้จักตัวเองเนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นของการรู้จัก ผู้อื่นนะคะเหมือนกับว่าเราต้องยอมรับตัวเองก่อนว่าเราเป็นแบบไหนเราควรปฏิบัติกับลูกน้องแบบไหนนั่นเองนะคะ ส่วนระดับที่3การสร้างผลงานการสร้างผลงานจะมีข้อดีก็คือมีความน่าเชื่อถือเป็นต้นแบบและมาตรฐานให้ผู้อื่นเป็นรากฐานของการสร้างทีมงานส่วนข้อเสียเนี่ยคือเราอาจจะคิดว่าเราเป็นผู้นำแล้วเราจะต้องแบกความรับผิดชอบต่างๆเราจะต้องตัดสินใจเรื่องยากๆซึ่งการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆขึ้นนะคะเป็นสิ่งบ่งชี้ว่าใครเป็นผู้นำที่แท้จริงส่วนสิ่งที่ควรทำและความเชื่อที่ควรมีก็คือสร้างความสำเร็จเล็กๆในทีมเข้าใจว่าแต่ละคนสร้างผลงานจุดไหนพัฒนาจุดแข็งของตัวเองความมุ่งมั่นของทีมเริ่มจากผู้นำช่วยให้ผู้คนทำงานเป็นทีมเป็นผู้เริ่มต้นสร้างความเปลี่ยนแปลง เพราะ เราจะต้องเปลี่ยนจากการสร้างผลงานด้วยตัวเองเป็นการช่วยผู้อื่นให้เป็นนักสร้างผลงานนะคะ การให้เนี่ย มันไม่สิ้นสุดจริงๆเนาะการที่เราสามารถช่วยให้ผู้อื่นเนี่ยเขาเป็นนักสร้างผลงานได้นะคะมินคิดว่ามันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่ต่อคนเป็นผู้นำมากๆนะคะระดับที่4ค่ะการพัฒนาคนมีข้อดีก็คือองค์กรเติบโตอย่างต่อเนื่องสร้างผลงานได้มากขึ้นโดดเด่นเหนือผู้นำส่วนใหญ่ส่วนข้อเสียก็คือต้องใช้ทักษะอย่างมากต้องมีวุฒิภาวะสูงไม่มีอะไรรับประกันว่าทำแล้วได้ผลนะคะบททดสอบภาวะผู้นำเนี่ยมันไม่ได้ดูตอนคุณยังอยู่แต่ดูตอนคุณไม่อยู่ต่างหากนะคะหมายความว่าตอนที่ผู้นำไม่อยู่แล้วเนี่ย ลูกน้องทุกคนเนี่ยสามารถจะทำงานได้อย่างดีหรือเปล่าถ้าลูกน้องยังสามารถทำงานได้อย่างนี้ออกมามีประสิทธิภาพแสดงว่าลูกน้องทุกคนน่ะ ได้รับการสั่งสอนมาอย่างดีจากคนที่เป็นภาวะผู้นำนั่นเองค่ะ ส่วนสิ่งที่ควรทำและความเชื่อที่ควรมีสำหรับการพัฒนาคนก็คือ ให้พยายามพัฒนาคนที่มีศักยภาพเรื่องผู้นำใช้เวลา 80% พัฒนาผู้นำระดับบน 20% ทำงานใกล้ชิดกับผู้นำเหล่านั้นส่วน ความเชื่อคือการพัฒนาคนเนี่ยจะคุ้มค่ากับความพยายามเสมอนะคะ เป็นแบบอย่างเรื่องการเป็นผู้นำและส่งเสริมการพัฒนาตามจุดแข็งค่ะ เป้าหมายสูงสุดก็คือการพัฒนาผู้นำไม่ใช่การมีผู้ตามหรือทำงานให้เสร็จนะคะ และระดับสุดท้ายระดับที่ 5 จุดสูงสุด ข้อดีก็คือบารมีจะแผ่ไปไกลแม้คุณไม่อยู่แล้ว สิ่งดีๆที่สร้างมาเนี่ยจะตกไปสู่คนรุ่นหลังนะคะ และขอบเขตผู้นำจะใหญ่เกินองค์กร ส่วนข้อเสียก็คืออาจจะเชื่อว่าตัวเองเนี่ยเป็นบุคคลสำคัญ อาจจะหลงเชื่อในคำชื่นชมทั้งหลาย และอาจลืมเป้าหมายหลักขององค์กรนะคะ ความสำเร็จของคุณเกิดขึ้นได้ก็เพราะมีคนอื่นอีกมากมายคอยช่วยเหลือคุณไว้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าการที่เรามาถึงตรงนี้ที่เราเป็นผู้นำที่เราสามารถนำองค์กรได้เนี่ย มันไม่ใช่เพราะว่าจากตัวเราคนเดียวนะคะ จริงๆมันมีคนอีกมากมายที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของเรา ก็อย่าลืมบุคคลเหล่านี้ที่เขาคอยช่วยเหลือคุณไว้นะคะ และสิ่งที่ควรทำและความเชื่อที่ควรมีเวลาที่คุณไปอยู่จุดสูงสุดก็คือ หาสถานการณ์ให้ผู้นำได้เรียนรู้ นำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปสอนผู้นำคนอื่น อ่อนน้อมถ่อมตน ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขึ้น วางแผนหาผู้สืบทอด และวางแผนมอบสิ่งดีๆให้คนรุ่นหลังค่ะ อยากให้คนอื่นพูดถึงเรายังไงในงานศพของตัวเองก็คือเราต้อง หมั่นทำสิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้ไว้ ให้กับลูกน้อง ให้กับองค์กร ให้กับทุกอย่างที่เราทำอะค่ะ ไม่ว่าเราจะมีหน้าที่อะไรเนี่ย หมั่นทำสิ่งดีๆ ทิ้งไว้ในโลกใบนี้แล้วทุกคนจะจดจำเราแต่ในสิ่งที่ดีๆนั่นเองค่ะ เป้าหมายในชีวิตไม่ใช่การมีชีวิตยืนยาวไปตลอด แต่เป็นการสร้างสรรค์สิ่งที่จะคงอยู่ตลอดไป หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้ พบกันตอนหน้า สวัสดีค่ะ
ติดตามสรุปให้ได้ที่ Facebook YouTube และ Blockdit ค่ะ เพราะเราตั้งใจทำให้ง่าย